สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการเปลี่ยนกระถางบอนสีครับ ซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ ตลอดปีนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่โชคนะครับ บ้านผู้ใหญ่โชค ตำบลหมื่นไวย นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ ทำเป็นโครงการ หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เขาเรียกว่า บ้านโพนสูง บ้านโพนสูง วิเลจ <laughs> ไม่ใช่ดิอะไรนะเมื่อกี้
นิเวศ
บ้านโพนสูงนิเวศเกษตรรอบเมืองครับ ถือว่าเป็นบ้านโพนสูงนี่เป็น พื้นที่ที่อยู่รอบๆเมืองโคราชนะครับไม่ไกลจากลานยะโมเท่าไหร่ ห่างจากลานยะโมนี่ไม่ถึง10 กิโลเนาะ ประมาณสัก5 กิโลได้ไหม
7 กิโล
7 กิโลครับใครที่มาเมืองโคราชมาเที่ยว แล้วก็มาไหว้ยะโมนะครับก็แวะมาเยี่ยมชมได้ครับที่นี่เขาจะมีหลากหลายมากเลยครับ เป็นเกษตรที่เป็นพื้นที่เกษตรกรที่ มีทำหลายอย่างนะครับนะเป็นโรงบอนสีแล้วก็เป็นพืช ไฮโดรโปนิกนะครับ ที่นี่ มีหลายอย่างให้เรียนรู้ด้านการเกษตรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของบอนสีนะครับเห็น พี่ อ้อยนะครับ <laughs> เมียของผู้ใหญ่เนาะ แกเพกขายทุกวันเลย ผมก็สงสัยว่าทำไมมันขายดีตลอดปีอย่างนี้เลยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจดี ตอนนี้ก็คือพี่อ้อยก็กำลังเปลี่ยนกระถางบอนสีนะครับเอามาจาก ตรง เอามาจากที่เราเพาะแยกออกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ครับ การเปลี่ยนกระถางนี่มันต้อง ใส่ปุ๋ยอะไรครับนี่
ปุ๋ยละลายช้า
กับอะไรบ้าง
กับอันนี้สตาร์เกิลจีก็คือกันพวก ศัตรูพืชของบอนสีอะค่ะ
อืม ครับ
ก็ใส่ใบฉำฉาหมักใบกัมปู
เออ
หมัก
ใบก้ามปูหมักนี่เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยเนาะ
จะช่วยใช่ค่ะ
ครับ
ช่วยให้บอนสีเขาชอบ
ครับ แล้วก็เปลี่ยนจากกระถางเล็กๆนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพื่อให้แบบเราต้องการหัว
มา อ๋อ
เพื่อจะไปขยายพันธุ์ต่อเราก็ต้องมาเปลี่ยนไซส์กระถาง
ครับ
เขาจะได้แบบ มีพื้นที่ในการเจริญเติบโตได้เยอะขึ้นหัวก็จะใหญ่ขึ้นหัวบอนสีก็จะใหญ่ขึ้น
อ๋อ อืมครับ อันนี้กระถางเล็กๆนี่คือที่เราเพาะมากี่เป็นระยะเวลากี่วันแล้วเนี่ย
2 เดือนแล้วค่ะนะ
โอ้2 เดือนแล้วได้ประมาณนี้ใช่ไหม
2 เดือนแล้ว ก็คือที่สวนก็จะจำหน่ายขนาดกระถาง4 นิ้ว เพราะว่ามันแพ็คส่งง่าย
อืม ครับ ขนาดนี้เนี่ยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ครับ อืม
เป็นกระถางขนาด4
ต้น
นิ้ว
ครับที่แพ็คกล่องส่งไปขายทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เราจำหน่ายยังไงครับเนี่ย
ก็มันแล้วแต่สายพันธุ์จ้ะ
ครับ
ก็ราคาก็มีตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยเนาะขึ้น
อ๋อครับ
แล้วแต่สายพันธุ์ที่คนถ้าอันไหนที่คนเขานิยมก็จะราคาแพงหน่อย
อืม ครับ
อันไหนเป็นบอนบ้านๆก็จะราคาถูกหน่อย
มันขายได้ตลอดเลยเหรอครับช่วงนี้
ขายได้ตลอดทั้งปีค่ะเพราะว่ากลุ่มบอนสีก็มีคนชื่นชอบเยอะเหมือนกัน
อ๋อ อย่างกระถางใหญ่ๆนี่เรา ส่งด้วยเหรอครับหรือยังไง
ไม่ส่งค่ะตัวนี้ไม่ส่งจะเอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อครับ เออ
เอาไว้ขยายต่อ
โอ้ ครับ อืมดีครับ ตรงนี้เนี่ย มันมีกี่พันธุ์ทั้งหมด
โอ้เยอะมากบอนสีมีหลากหลายสายพันธุ์มากมีทั้งที่แบบว่าเป็นบอนโบราณแล้วก็บอนที่ผสมเอง
ใช่ไหม ที่ อืม
เนาะเอา
ครับ
เกสรผสมเองแล้วเขาก็ผสมแล้ว บางคนเนี่ยเขาก็เอาไปจดทะเบียน กับสมาคมบอนสีอะค่ะไปตั้งชื่อ
อืม ครับ อ๋อ
ก็ จะได้ชื่อใหม่มาอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ไอ้ที่นี้นิยมเป็นสีแบบไหนครับเนี่ย
ส่วนมากก็เป็นบอนป้ายเนาะบอนลักษณะเนี่ยค่ะ เนี่ยป้าย
อ๋อไอ้ที่มัน
แบบเนี้ยใช่ พอผสมอันนี้เป็นบอนใหม่ละ
เออ ครับที่ใบมันเป็นด่างๆนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ด่าง
อ๋อถ้าเป็นสีแบบล้วนๆอย่างนี้ก็จะราคาถูกเลยใช่ไหม
ๆใช่ค่ะใช่เป็นบอนเก่าบอนโบราณใช่ค่ะอันนี้คือเป็นที่เขาผสมมาแล้วก็จดชื่อ
อ๋อ อันนี้มันต้องผสมเอาใช่ไหมครับเนี่ยมันถึงจะออกมาประมาณนี้ อืมครับ โอ้ ดีครับนี่ เดี๋ยวผมเดินไปดูสวนแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เพราะว่าไม่ใช่มีอยู่แค่นี้เนาะมีเยอะมากเลยใช่ไหมครับ นี่โรงเรือนนะครับ โรงเรือนบอนสีของบ้านผู้ใหญ่โชคนี่ก็ มีหลายสายพันธุ์มากนะครับผมก็ไม่ใช่สายบอนสีซะด้วย <laughs> เพื่อนๆที่ใครที่เป็นสายบอนสีก็ลองมาดูนะครับแล้วก็ลองสั่งมาดูได้นะครับเพราะที่นี่เขาจะจัดส่งทางไปรษณีย์ครับได้ตลอด ทั้งปีเลยนะ ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกนะอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับเกษตรกรที่แบบ อยู่บ้าน ก็อยากจะทำอะไรที่มันไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ ทำเป็นโรงเรือนเล็กๆข้างบ้านนะครับก็ปลูกบอนสีผสมบอนสีดูนะครับ เพราะว่า หลายคนเขาก็ยังมีความต้องการอยู่นะครับโดยเฉพาะใบที่เป็นสีแปลกๆใบด่างๆนะครับ นี่ครับมีชื่อมีอะไรพร้อมเลยนะครับนี่ เนี่ยครับ มันก็ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรที่ อาจจะมีพื้นที่ไม่มากแล้วก็ใช้พื้นที่ข้างบ้านก็ได้ครับใครที่แบบ อยากจะใช้พื้นที่ข้างบ้านทำประโยชน์นะครับไม่ได้ทำประโยชน์อะไร ก็ทำโรงเรือนเล็กๆมาแล้วก็เอาบอนสีลองไปปลูกลองไปผสมเห็นเขาบอกว่า มันขยายพันธุ์ไม่ยากนะครับ แต่ละต้นเนี่ยเห็นไหมมันมีลูกออกมามันมี เนี่ยออกมา มีหน่อมีอะไรออกมาพร้อมที่จะเอาไป ขยายมาอีกกระถางหนึ่งได้เลย ราคาก็ แต่ แบบนะครับแล้วแต่ พันธุ์ด้วยว่าใคร ชอบพันธุ์ไหนยังไงเงี้ยครับ ก็จะอีกหลายราคาอยู่นะ นี่ ก็ บ้านโพนสูงนะครับบ้านโพนสูงหมู่ 4ตำบลหมื่นไวยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา อยู่ห่างจาก ลานยะโมประมาณ7 กิโลเมตร ปักหมุดมาได้เลยครับ หรือว่ามาที่ตำบลหมื่นไวยไม่รู้จัก ไม่รู้จะถามใครก็ลอง ถามว่าบ้านผู้ใหญ่โชคอยู่ที่ไหนเขารู้จักกันหมดทั้งตำบลเลยนะนี่ <laughs> เพราะล่าสุดนี่ที่นี่นี่ได้รับรางวัลเป็น ชุมชนเกษตรกรดีเด่น ประจำจังหวัดเลยนะ แล้วก็ ขึ้น ติด1 ใน 3ของระดับภาคนะครับ นี่ เขามีป้ายบอกด้วยนะนี่ ตอนนี้กำลังจะชิงแชมป์ระดับประเทศด้วยผมก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะแต่เขาบอกว่าที่นี่มีโอกาสที่จะได้ระดับประเทศด้วยนะ ไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะ เยอะมากครับอะไรให้เรียนรู้เนี่ยแต่ผมก็ พาเดินดูใกล้ๆนี้ก่อนเนาะเพราะว่ามันทั้งหมู่บ้านนะครับ ทั้งหมู่บ้านก็ทำปลูกนู่นปลูกนี่กันโอ้ย มีให้เดินชมเรียนรู้อะไรมากมายเลยครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสวน มะนาวนะครับข้างหลังบ้านก็จะเป็นสวนมะนาวเดี๋ยวผมพาเดินชมดีกว่า พาเดินชมว่ามีอะไรบ้าง เป็นสวนมะนาวตรงนู้นเป็น ฐานเรียนรู้ปลูกผักไฮโดรโปนิก โอ้ของแกนี่ ทำหลายอย่างนะครับแต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่โชคป่วยนะ แกป่วยอยู่เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลก็เลยไม่สะดวกที่จะพามามาดู ปลูกผักไฮโดรโปนิกนี่ครับ นี่ ผักพวกนี้ก็ ขายได้ตลอดทั้งปีเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นพวกสลัด ที่เขาจะ เอาไป ทำสลัดขายแล้วก็ จะมีคนมารับซื้อถึงที่เลยนะครับเอาไปขายตามตลาด ตลาดนัดนะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะเก็บขายได้แล้วนะครับนี่ ก็ใช้ระบบอัตโนมัติทั้งหมดเลยครับนี่ เขาก็จะมีการตั้งระบบอัตโนมัติไว้นะครับ ไปดูตรงโน้นอีก ก็นานแล้วครับที่ช่องของ TH dara นี่ยังไม่ได้ อัปเดตข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ครั้งนี้ก็จะได้โอกาสดีมาเยี่ยมบ้านผู้ใหญ่โชคก็เลย อยากจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวมาชมดูกันครับนี่ โอ้เขามีที่ มีจักรยานให้ปั่นด้วยนะ <laughs> ปั่นชมหมู่บ้านนะครับ โพนสูงนิเวศเกษตรรอบเมืองนะครับนี่ ใครมาก็ถ้าเกิดว่ามันพื้นที่มันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะในหมู่บ้านนี่ก็ปั่นจักรยานเที่ยวชมกันได้เลยครับ มีจักรยานให้ปั่นชมนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเพาะเห็ด นะครับ โรงเพาะเห็ดแล้วก็เป็น อันนี้อบ กล้วยตาก <laughs> วันนี้แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้อบกล้วยตากนะครับ นี่โรงเรือนเพาะเห็ดนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น มะนาวนะครับมะนาววงบ่อนะครับ เอาละเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะครับผมจะได้พามาเที่ยวชมทั้งหมู่บ้านเลยครับว่า หมู่บ้านแห่งนี้เขามีอะไรดีทำไมเขาถึงได้รับรางวัลระดับ ภาคแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปชิงระดับประเทศนะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่โชคด้วยครับแกก็ป่วยอยู่เนาะ ป่วยอยู่แต่ว่าแกก็ทำงานเต็มที่ครับชาวบ้านเขารักแกมากเลย ให้กำลังใจแกด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ มาไลฟ์สด สั้นๆนะครับ เพื่อ ให้เพื่อนๆได้ชม บรรยากาศแบบนี้ครับ ตอนแรกว่าจะไปดูแต่เฉพาะบอนสีแต่ดูรอบบ้านแกมีอะไรเยอะเลยให้เราชมนะครับ มาที่นี่เพลินเลยแหละครับ มีสำหรับคนที่ชอบเกษตรนะ ทำอะไรเพลินเลย ครับนี่บ้านของแกนี่ก็ <laughs> ใหญ่โตอยู่นะครับ เอาละวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรต่างๆที่น่าสนใจในหมู่บ้านโพนสูงแห่งนี้นะครับ เอาพี่อ้อยไปไหนละ <laughs> สงสัยได้เวลาพักเที่ยง